สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Freedom Life by ปานันนะคะ วันนี้หนันมีข้อมูลดีๆ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับโรค CVS นะคะ หรือว่า Computer Syndrome นั่นเองนะคะ ก็ในยุคปัจจุบันนะคะ ที่เราเรียกกันว่ายุคดิจิทัลเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ติดอยู่กับแท็บเล็ตนะคะ มือถือสมาร์ทโฟน หรือว่าคอมพิวเตอร์ซะส่วนใหญ่นะคะ บางคนเนี่ยใช้เวลาวันหนึ่ง6-8 ชั่วโมงนะคะ ที่อยู่กับอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ แล้วอุปกรณ์เหล่านี้ก็คือจะมีแสงสีฟ้าที่เขาเรียกว่า blue light นะคะ ก็แสงสีฟ้าเนี่ยจะเป็นอันตรายกับดวงตาของเราโดยตรงนะคะ ก็คือมีความรุนแรงเท่ากับรังสีอัลตราไวโอเลตเลยทีเดียวนะคะ blue light เนี่ยถ้าสมมติว่า เราใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ในช่วงก่อนนอนนะคะ แสงเหล่านี้มันจะทำให้เรานอนหลับไม่สนิทด้วย เนื่องจากว่าแสงเหล่านี้นะคะ มันก็จะเข้าไปกระตุ้นระบบประสาทของเรานะคะทำให้เรารู้สึกสับสนนะคะ สมองของเราจะสับสนว่าณเวลานี้เป็นเวลากลางวันหรือว่าเวลากลางคืนนะคะ มันจะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยไม่ปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของ การป้องกันนะคะ เราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์เหล่านี้ในช่วงระยะเวลานานๆเนี่ยเกินกว่า2หรือ3ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ก็คือแนะนำว่าทุก 15 นาทีนะคะ ให้เราพักสายตาจาก จอคอมพิวเตอร์ หรือว่า มือถือแท็บเล็ตของเรานะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมาทำใหม่นะคะ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ถ้าท่านใช้คอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆนะคะ ท่านั่งนะคะ ควรจะเป็นท่านั่งที่ถูกต้อง อย่างเช่น จอคอมพิวเตอร์ต้องอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสายตาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เมาส์นะคะ อยู่ต่ำกว่าระดับข้อมือนิดหน่อยนะคะ เก้าอี้นะคะ ควรจะเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิง แล้วก็ นั่งตัวตรงนะคะ ให้หลัง พิงพนักเก้าอี้นะคะ แล้วก็ เพราะว่าในส่วนนี้ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์นานๆเนี่ย มันจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วย อย่างเช่น ปวดไหล่ปวดหลังนะคะ ก็ตรงนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของการรักษา อื่นๆนะคะ ก็คือเราสามารถรับประทานสารอาหารที่ชื่อว่าลูทีนและซีแซนทีนนะคะ เพื่อช่วยบำรุงจอประสาทตาของเราโดยตรงนะคะ ลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยก็คือหาได้จากในผักสีส้มสีเหลืองทั่วไปนะคะ อย่างเช่นแครอทหรือว่า ตัว ฟักทองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสารลูทีนและซีแซนทีนอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าโอ้ยผักพวกนี้เราไม่ทานเลยอ่ะเราจะทำยังไงดีถึงจะได้รับลูทีนและซีแซนทีนเพื่อบำรุงสายตานะคะ ก็มีแนะนำในส่วนของอาหารเสริมหรือวิตามินเสริมนะคะสำหรับวันนี้นะก็จะแนะนำในตัวของทาร์เก็ตนะคะ ที่จะมีสารอาหารเกี่ยวกับตัวลูทีนและซีแซนทีนบำรุงสายตาโดยตรงนะคะ เพื่อป้องกันอาการตาแห้งปวดตาแสบตาจากการใช้คอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตมือถือนะคะ หรือว่า รักษาในส่วนของคนที่มีอาการมากๆแล้วอย่างการเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะ เป็นวุ้นในตาเสื่อมต่างๆ ตัวนี้ จะรักษาควบคุมไปถึงโรคต้อต่างๆด้วยนะคะ ต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อ ก็คือสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลย ทานแค่วันละ1เม็ดก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้ดวงตาของคุณเนี่ยสดใสขึ้น แล้วก็ป้องกันปัญหาต่างๆเกี่ยวกับดวงตาได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการ Freedom Life by ปาหนันเนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ เพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ